สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาเจอน้องเจ้าขาแล้วค่ะกับเที่ยวป่ะเจ้าขาพาไปนะคะเพื่อนๆวันนี้นะคะน้องเจ้าขานะคะพาเพื่อนๆนะคะ มางานมหรสพสมโภชนะคะเพื่อนๆซึ่งเป็นงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบนะคะงานจะมีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้านะสองห้าหกเจ็ดณท้องสนามหลวงนะคะเพื่อนๆและนี่คือบรรยากาศรอบๆนะคะ ในงานเราจะให้เพื่อนๆมาชมบรรยากาศกันนะ
ลงแล้วอ่ะคอยแล้ว แต่จนหางหางไม่หัวหรอก แต่อันนี้พลาสติกไง
แกแรกแบงค์ยี่สิบมาใส่ในนี้ไว้ด้วยนะ
ไทยค่ะ
จะเอาของฉันก็ได้นะ
สดค่ะ ไทยค่ะ
ครับผมได้เลย เออไม่น่ามาเลยเนาะ อ่า
สิบบาทเลยจ้า
นุ่มเลย ได้หมดถ้าสดชื่น
เตาแปลกดีนะคะ อันนี้มันคือเตาอะไรอะคะ
เตาถ่าน
เตาถ่านอ๋อ ตอนแรกหนูคิดว่ามันเป็นแกงเกินอะไรหรือเปล่าเป็นหม้อดินอย่างเงี้ย
เตาถ่านจ้ะ
อ๋อแล้วมีตะแคงอยู่ข้างใน
จากจากฉะเชิงเทราจ้ะ
อ๋อตลาดน้ำบางค้าฉะเชิงเทราค่ะเพื่อนๆนี่ ขอบคุณค่ะ นี่ได้มาแล้วค่ะเพื่อนๆน่าทานมากร้อนๆเลยจ้ะมา หายไปหายไปไหม ร้อนๆเลย อืม อืม นุ่มๆนะเพื่อนๆหนังข้างหลังมันกรอบๆอร่อยมากเพื่อนๆ
คุณพี่คุณพี่ให้คุณพี่ช่วยหนีไปได้ในร้านข้างนอก
ที่บ้านที่บ้านมีเชือกมาไหม เขาบอกในถุงไม่มีเชือกมา
ทุกอย่างมีหมดแล้วค่ะ ไม่ใช่ ไม่เป็นไง ผลแรกเห็นครูเขาสับบาทไงสามแล้วก็สองแล้วก็สาม อันเนี้ยอันเนี้ยสับเองไง แล้วก็พยายามดัดให้มัน นะพยายามดัดให้ได้ อันแรกเนี้ยของจริง เพิ่งจะลองผลแรกเหมือนกัน ยังสั่นๆมา
ของจริง ของจริงมันมันจะยุ่ยเร็ว นี่มัน
สวัสดีค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวน้องจะขาขออนุญาตแนะนำพี่ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดีครับ
พี่จ๋าพี่ชื่ออะไรคะ
ครับผมชื่อนายสุรพงษ์จงคัดกลางนะครับเป็นศิษย์เก่าโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายครับโรงเรียนของเราเนี่ยจะอยู่ในพระบรมมหาราชวัง
อืม
โรงเรียนเราจะสอนงานช่างฝีมือครับเป็นช่างเป็นงานช่างแบบช่างสิบหมู่เป็นงานช่างโบราณหรือที่เรียกว่างานช่างหลวงเนี่ยครับ
อืม อ๋อ
วันนี้กิจกรรมเวิร์กช็อปของเราก็คือ
ค่ะ
เราจะมีชิ้นงานเป็น เป็นประติมากรรมรูปกระจังกับรูปเหรียญตาหงส์นะครับ
อ๋ออันนี้ก็คือที่เขาระบายกันอยู่ใช่ไหมคะอืม
ใช่ครับเราจะให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ย ทดลองเรียกว่าทาสีเฟกซึ่งเป็นวัสดุทดแทนยางรัก แล้วก็เป็น
อืม
น้ำยาสีแดงตัวนี้นะครับจะเป็นวัสดุทดแทนเหมือนกัน แล้วก็ให้ให้
อืม
ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยได้หัดทาสีทาลงไปแล้วก็ให้เราได้ปัดผงทองแล้วก็ปิดทองคำเปลวด้วยตัวเอง
วิธีทำนี่เริ่มจากอะไรบ้างคะ
เริ่มจากเราเรียกว่าลงน้ำยาก็คือใช้ใช้ตัวตัวน้ำยาตัวนี้ครับลงไปบนชิ้นงานบางๆนะครับให้ทั่วเสร็จแล้วเรารอให้เขาเซ็ตตัวสักครู่หนึ่งแล้วก็
อืม
ปัดผงทองหรือว่าปิดทองคำเปลวลงไปครับ
อืม
ถ้าเป็นกิจกรรมของศิษย์เก่าโรงเรียนช่างฝีมือในวังชายนะครับเราจะมีตั้งแต่วันพฤหัสครับแล้วก็อีกวันหนึ่งก็คือวันอาทิตย์ครับผมจะเป็นงานง่ายๆแล้วก็
อ๋อเป็นงานง่ายๆ
ใช้ใช้เวลาไม่มาก
อ่าใช้เวลาไม่มากด้วยนะคะก็สำหรับใครที่อยากมาทำกิจกรรมนี้ก็มาทำได้ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยใช่ไหมคะ
ครับผม ไม่มีค่าใช้จ่ายครับแล้วก็ชิ้นงานที่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมทำเสร็จแล้วสามารถนำกลับบ้านได้ด้วย
อ่า โอ้สุดยอดเลย
ครับให้กลับบ้านไปเลยครับ
อืมขอบคุณนะคะพี่ต้องขอบคุณพี่นะเนี่ยได้ความรู้ด้วยนะคะ
ครับขอบคุณครับ
และแถมมีกิจกรรมดีๆที่น่าสนุกมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ อยู่กับพี่นี้นะคะ พี่คะแนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อ <coughs> นายแสงกิจสอนทองคำครับ
อ่าอันนี้พี่มาจากที่ไหนคะพี่
ที่จากพระโพครับ
อ่าวัดโพ
ครับ
อันนี้กิจกรรมเป็นเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ
อันนี้คือเราก็จะมานวดเป็นนวดไทยนะฮะนวดไทยแล้วก็จะมีนวดเท้าแล้วก็จะมีนวดคอบ่าไหล่ครับ
อืม อ่านี่หนูสงสัยค่ะ เห็นเขาบอกว่ามีธาตุไฟธาตุลมธาตุดินธาตุน้ำนี่หมายถึงอะไรคะ
อันนี้มันเป็นยาหอมฮะ
อ่ายาหอมอันนี้ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
อันนี้ทำจากอะไรบ้างเหรอคะแนะนำหนูหน่อย
อันนี้มัน มันเป็นพวกสมุนไพรพื้นพื้นบ้านนะฮะ
อ๋อสมุนไพรพื้นบ้าน
ครับ ครับ
อ๋อ ก็คือเราสามารถดูข้อมูลตรงนี้ได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อ่า คือคือถ้าเราเลือกตรงนี้ไปมันก็จะเหมาะเหมือนคล้ายๆสมุนไพรเหมาะกับร่างกายเราอะ
มันจะมีสามหลักสูตรนวดไทยเราจะใช้เวลาเรียนนี่ก็คอร์สสั้นเนี่ยมันจะใช้เวลาเรียนสิบวัน
ค่ะ อืมโอ้
นะครับที่ในคอร์สยาวเนี่ยเราใช้เวลาเรียนก็อย่างร้อยห้าสิบเนี่ยก็ใช้เวลาเรียนหนึ่งเดือน
อ๋อ
นะครับแล้วก็จะมีร้อยหกห้า
อันนี้เบอร์โทรนะคะ
สำหรับต่างชาติ
อ๋อ โหสุดยอดเลยค่ะแล้วแล้วอย่างอย่างการการที่สอนนี่มีเกี่ยวกับอะไรบ้างคะ อย่างสิบวันเอาแบบรวบรัดก่อนเลย
อย่างสิบวันเนี่ยเราก็จะสอนก็เกี่ยวกับพื้นฐานคือแนวเส้นในสรีระของเราระบบของกล้ามเนื้อ
อืม อืม
ครับ
โอ้แล้วอย่างอย่างถ้านานหน่อยคะมันจะลงลึกอะไรบ้างคะ
นานหน่อยเนี่ยก็เราจะสอนแล้วก็มันจะมีสอนว่าลักษณะคือว่าเราจะมีการเหมือนว่าทำทำงานได้เลย
อืม
หนึ่งคือเราจะเรียนพื้นฐานมาก่อนพออาทิตย์ที่สองหลังจากนั้นมาเราก็จะใส่เทคนิค
อ๋อ
พออาทิตย์ที่สามครับปุ๊บเนี่ยเราก็จะประเมินว่าคุณเนี่ยสามารถทำงานโรงงานได้ไหม
อ๋ออันนี้มันเป็นเขาเรียกครบวงจรไปเลยนะคะคือเรียนที่นี่ด้วยแล้วก็มีมีอ่ารองรับด้วยว่าจะสามารถทำอาชีพนี้ได้ใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับครับ
อ่าสุดยอดเลยค่ะเพื่อนๆสำหรับใครนะคะที่อยากทำอาชีพที่แบบสนใจว่าแบบอยากมานวดอยากอยากมานวดก็ดีหรือว่าอยากทำอาชีพเกี่ยวกับนวดนะคะก็มานี่ได้เลยใช่ไหมคะ
ที่วัดโพได้เลยครับ
อ่าที่วัดโพได้เลยมาติดต่อได้เลย
เราจะเปิดสอนกันทุกวันเลยครับ
เปิดสอนทุกวันด้วยเปิดสอนทุกวันด้วยนะคะเพื่อนๆมาที่วัดโพได้เลยขอบคุณนะคะ
ครับ ครับ
His Excellency, the Minister of Culture, is now performing the tribute to His Majesty King on behalf of the Prime Minister. Right after this, we all will sing the Royal Anthem, followed by the anthem for praising the King. By the Grand Palace. Please follow the usher, so they will be bringing you up on the stage for the launching of this celebration. Please proceed to the other side of the building, and we will bring you to the next ceremony.
อันนี้ครับ สวัสดีครับ
ปลัดกระทรวง ผู้บริหารกระทรวงวัฒนธรรม ผู้แทนสี่เหล่าทหารเรือทหารบกทหารอากาศ
ครับแต่ว่ามันจะราคาน้อยกว่าครับตัวกลิ่นเขาจะมีความหอมแล้วก็ แต่จะไม่เหม็น ส้มซ่าจะเป็นคล้ายๆมะนาวที่ใส่ในหมี่กรอบนะครับ
เอาแค่ลำไยครับอาจารย์ ขอเติมของสักครู่นะครับ
ค่ะโดยสถาบัน
เอาแค่ลำไยครับอาจารย์ ขอเติมของสักครู่นะครับ
ค่ะโดยสถาบัน
นี่เขาตังกินปะ
หยิบได้เลยค่ะ
เขาตังเหรอเนี่ยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยลูกค้าเคยทานไหมมันเป็นแป้งกรอบๆอ่ะ อ๋อแต่มันจะเผ็ดไหมเผ็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะหวานค่ะ
หวานลองชิมดูสิครับมันเป็นขนมไทยของไทยขอบคุณมากครับ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
ไปเลยใช่ไหม ลองชิมดูขนมบัวลอยขนมไทยไทย ขนมไทยไทย
ขอบคุณค่ะ
ลองไหมคะ
<laughs> มีลองไหมคะ ลองลองเลยค่ะ เขาบอกแล้วอร่อยมาแล้วเรียบร้อย ร้านขายดี มา น่ารักไหม เอาใบเอาใบออกไหมเอาใบออกกัน มา ไส้แน่นลูกชุบเพื่อนๆหอมหวานมัน หอมคันเทียนมากค่ะเพื่อนๆ อันนี้เต้าส่วนนะคะเพื่อนๆนี่ถั่วเน้นๆกะทิโอ้โหฉ่ำๆเยิ้มๆโอ้อยากนัตโตะ <laughs> ไม่ใช่มาชิม อืม ถั่วถั่วเปื่อยมาก รสชาติไม่หวานมากกำลังดีค่ะเพื่อนๆสุดยอดแหมงานนี้อิ่มเปรมแน่นอน <laughs> ของกินเยอะเพื่อนๆ
และขอเชิญท่านดรยุพาคีรีวัฒนบุษบรปลัดกระทรวงวัฒนธรรม The Cabinet, Deputy Minister and Ministers to listen to the report by the
น้องเจ้าขานะคะก็ขอจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะที่เราพาเพื่อนๆนะคะมางานมหรสพสมโภชนะคะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบในวันที่ ยี่สิบแปด นี้นะคะเพื่อนๆงานจะมีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า กรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ณ ท้องสนามหลวงนะคะเพื่อนๆน้องเจ้าขานะคะก็ขอจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะที่เราพาเพื่อนๆนะคะมางานมหรสพสมโภชนะคะเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบในวันที่
และขอเชิญท่านดรยุพาคีรีวัฒนบุษยวรปลัดกระทรวงวัฒนธรรม The Cabinet, Deputy Minister and Ministers to listen to the report by the และ
ยี่สิบแปด นี้นะคะเพื่อนๆงานจะมีตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า กรกฎาคมนี้ สองห้าหกเจ็ด ณ ท้องสนามหลวงนะคะเพื่อนๆ น้องเจ้าขานะคะ ก็ขออนุญาตจบคลิปคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งเป็นกำลังใจให้กับน้องเจ้าขาด้วยนะคะ